ถูกถูกนั่นแหละนั่นแหละกระโดดตึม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 อ่ะรอสอนสอนขี้เกียจสอนมันกระโดดเป็นกบเลยโอ้ยได้ภาพเยอะอ่ะ
เออ
หน้าลงเร็วเลยอ่ะ
หน้ามันไส้มามาสอนจำมาสอนจำมา
ซ้ายซ้าย
เต็มมาทางซ้าย
ขวาลื่นซ้ายซ้ายอีกซ้ายเต็มก็ซ้าย
เตะ ซ้ายของเต็มกับของสอนนะไม่ใช่ของพวกเราสอนของพวกเราซ้ายเนี่ย
มันก็ซ้ายเดียวมันเป็นทางใกล้อะพี่
ฮะ
ซ้ายอีกซ้ายมาให้ได้
เออเต็มถูกแล้วไอ้สอนจะไปทำอะไรเต็มมันบอกให้มาทางซ้าย
เด้งมา ซ้ายอีกมันไหลมาเอง
อ่ะ
เอามาถึงหมอนี่ค่อยเหวี่ยงก็ได้ มาลงมาข้างล่างก่อนก็ได้เออมาตรงนี้ค่อย
ข้างบนบนแล้ว
กระแสะกระแสะไปหากันอยู่นั่นแหละนะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ย
เออคิดอะไรกับเต็มเปล่า
กินอะไรเปล่า
คิดอะไรกันหรือเปล่าฮะ
อ่ะ
กินอะไรกัน
กินอะไรกันนะ
กระแสะกระแสะไปหากันอยู่นั่นแหละ
ไหม
แล้วเต็มก็หนีด้วยนะ
อ้าว
เต็มไม่ต้องกลัว
ซ้ายซ้ายอีก
เต็มไม่ต้องกลัวเราบีเลอยู่ข้างล่างมาทางซ้าย
ซ้ายทั้งคู่เลยซ้ายตอนนี้ซ้ายทั้งคู่เลยเดี๋ยวซ้าย
เอาสอนมาทางซ้าย ซ้ายทั้งคู่เลย
สายเยอะๆเลยอ่ะ
มันไหล ซ้ายมาอีก
ซ้ายเยอะๆเลย
สายอีกอีกอีกสายเยอะ
ซ้ายอีก
อีก
เลย
ซ้ายอีกทั้งคู่เลยซ้ายอีก
ดีดีดี
แต่พี่ว่านะเต็มมันหนี
โอเคสอนมา
อ่า
สอน
สอนมาซ้ายได้แล้ว
อีกอีกหน่อย
ได้อีก
สวยแล้ว
นึง
อ่า
สวยแล้ว
อีกสายมาอีก
นั่นแหละ นั่นแหละ สอนอีก
ซ้ายมา
สาย
สวย
ซ้ายอีก
อีก
เออ
อ่า
ซ้ายอีกซ้าย
อีกเต็มซ้ายอีกเต็มซ้ายอีก
ใช่
ซ้าย
อ่า นั่นแหละ
ใช่
อีกนั่น
อ่า
ถูก
แหละ
โอเค
ถูก
นั่นแหละลงเลยรอบนี้
นั่นแหละร่องนั้นเลย
โนเป็นเพรม
นั่นแหละ
นี่แหละลายนี้แหละ
จับเลยกระโดดเลย
โอเค
ลงเลย
ลงเลยลงเลย
อ่านั่นแหละ
พอแล้วลูกพอแล้วอิฉานี่ข้างล่างมีอีกมีกล้องอีก
ทางขากว้างๆทางขากว้างๆนั่นแหละ
อ่า ข้างล่างมีกล้องอีก
อ้าวออกยังเอาบีเล
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้แล้ว action action นะเอา
ได้ยัง
action
มือมือซ้ายอะเต็มแค่ประคองไม่ต้องไปจับ
อ่าทางซ้ายทางซ้ายหยุด หันหน้า
อ่าโอเค
มัน
มาทางซ้าย
action ก่อน action action ก่อน
พอก่อนพอก่อน
สอนสอนหันหน้ามาทางซ้าย
ขาไว้ขาไว้ขาไว้
พอก่อน
เอาหันมาทางซ้าย
หันมานี้
ทางซ้ายซ้าย
ซ้ายครับหันหันซ้ายซ้ายครับ
หันปล่อยมือเลยปล่อย
อ่านั่นแหละ
ซ้าย
มือเลยปล่อยสองมือ
ปล่อยมือด้วย
โอเคซ้าย
เลย
อ่า
ซ้ายซ้าย
ยกยกโป้งเลยยก
นั่นแหละ
ปล่อยสองมือเลย
ปล่อยสองมือเลยมีบีเล่
นั่นแหละถูก
เออปล่อยสองมือเลย
ซ้ายหัน
หัน
ปล่อยมือ
ซ้าย
ซ้ายสอน
เลย
กล้องข้างล่างนี่
หันซ้าย สอนหันซ้ายครับ
โอ
เออ
โอเคครับชูมือขึ้นอีกนิดนึงมือมือซ้าย
เคหนึ่งสองสาม
สองมือสองมือ
ขึ้นอีก
ได
มือซ้าย
เลยครับ
้
สูงขึ้น
หนึ่งสองสาม
ขาตรงๆเต็มขาตรงๆก็ได้เอ
อ่
เออ
อ
า
เออ
โอเค
overhang เด้อ
ค่อย
overhang
overhang นะ
จะสุดระยะแล้ว
มองมองดูลายก่อนมองดูลายก่อนแล้วก็ค่อยลง
มองดูลายก่อนนะครับ
เออเอารักกันรักกัน
เดี๋ยว
นั่นแหละมองดู
หาตอน
เอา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 ปล่อยเชือกก่อน
เออ ถูกแล้วปล่อย
เออ
ปล่อยเชือก
เชือก
โอเค
อีกปล่อยเชือกอีกเดี๋ยวหน้าโดน
อ่าลงมา อ่าจ้ามจ้ามเออ
นั่นแหละ ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยค่อยปล่อยเชือกค่อยปล่อยเชือก
ปล่อย ปล่อยเลยปล่อยลงปล่อยมือลง
ปล่อยปล่อยเชือกเลย
ค่อยปล่อยเชือก
ปล่อยปล่อยค่ะ
ค่อยปล่อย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 
มือเจ็บไหมนายสอน
โอเค
มือซ้ายนี่จะร้อนหูเลยอ่ะ
โอ้เอาเอาลื่น
ขาอ่อน
ขาอ่อนเลยเหรอ
มีน้ำตกเด้หินมันลื่นมากระวัง
มาเลยใครอยู่ข้างบนมาเลย
ข้างล่างลงถึงพื้นแล้ว